สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอากูแปลวายวันนี้จะมาแนะนำนิยายวายทีมวันสิ้นโลกชื่อเรื่องมีพื้นที่กินและดื่มในวันสิ้นโลกเรื่องย่อขณะที่กำลังตกปลาในทะเลหลินจื้อหิงงอก็พบพื้นที่สำหรับทำฟาร์มและเก็บของโดยบังเอิญหลินจื้อหิงงอผู้มีประสบการณ์ในการสะสมของได้รวบรวมผลไม้และผักอาหารทะเลและสัตว์ปีกทุกชนิดรวมถึงขนมขบเคี้ยวและอาหารอันโอชะต่างด้วยความตื่นเต้นเขาไม่สามารถหยุดตัวเองจากการนำอาหารทุกประเภทมาวางในพื้นที่นั้นได้เขาคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่แสนวิเศษแต่จู่โลกก็ถึงจุดจบ หลินจื้อฮิงอจบแล้วจบแล้วฉันเก็บแต่ของกินเท่านั้นไม่มีของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันและตอนนี้ฉันยังต้องใช้แชมพูเจลอาบน้ำชุดชั้นในถุงเท้าอ่างล้างหน้าและฉันยังใช้กระดาษชำระหมดเกลี้ยงเมื่อเช้านี้ด้วย เซินเฉิงตัวสูงโอบกอดหลินจื้อฮิงอลูบหัวเขาที่ไหล่ของเขาและพูดอย่างหงุดหงิดว่าพี่ฮิงออย่าคิดเรื่องเล็กน้อยพวกนี้เลยพรุ่งนี้ฉันจะเอาทั้งหมดนี้ให้คุณ เซินเฉิงน้องชายกงคนรวยที่มีลักษณะคล้ายสุนัขตัวใหญ่เอ็กหลินจื้อหิงอพี่ชายโชว์ผู้ใจดีสะสมของเก่งผู้มีตำแหน่งสูงในที่ทำงานถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ